สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากลุ่ม ซี นะคะ วันนี้กลับมาพบกับบทเรียนวิชาภาษาไทยครั้งที่หก กับคุณครูปิ่นปักคนน่ารักคนเดิมนะคะ พร้อมด้วยคุณครูวงเดือนมีศัพท์ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูปิ่นจะขอทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาทั้งหมด เพื่อให้เด็กๆนะคะ ไว้ใช้เตรียมตัวสอบในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้นักเรียนกลุ่ม ซี ทุกคนนะคะ ได้เข้ามาออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ เพื่อทำการทดสอบใน ห้า รายวิชาหลักด้วยนะคะ รวมถึงภาษาอังกฤษและภาษาจีนด้วยนะคะ ก็หวังว่าคงจะได้เจอกับเด็กๆกลุ่ม ซี ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ สำหรับบทแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ เราได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ในบทนี้ยังอยู่ในบทที่เก้านะคะ ทีนี้คุณครูปิ่นจะขอทบทวนว่าการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ย เราจะต้องให้ความสำคัญมาก เพราะว่าการใช้ถ้อยคำ ภาษา หรือแม้แต่การใช้กระดาษ นะคะ ก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมาก หนึ่ง กระดาษแบบไหนนะคะ ที่เด็กๆสามารถใช้ได้ในการเขียนจดหมายหนึ่งก็คือถ้าเป็นสมัยก่อน <laughs> พูดถึงสมัยก่อนคือเขาจะมีกระดาษเขียนจดหมายโดยเฉพาะ มีไว้ขายเลยนะคะ เป็นลวดลายต่างๆ สีสันสวยงามก็มี เป็นรูปดอกกุหลาบ เป็นลายการ์ตูน เป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ หรือจะเป็นสีที่สุภาพ ก็มีให้เลือกหลายแบบ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีน่าจะพอมีอยู่บ้างตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แต่ว่าความนิยมก็จะลดลง เราก็อาจจะใช้กระดาษรายงานของเราแทนก็ได้ กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษอะไรที่มีเส้น ที่จะทำให้เขียนอย่างเรียบร้อยเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามนะคะ สามารถใช้กระดาษสมุดได้ไหมได้นะคะ สามารถใช้กระดาษอะไรก็ได้แต่ไม่ควรเป็นสีสันฉูดฉาดแสบตาเกินไปมากนักนะคะ ก็ต้องคำนึงถึงคนอ่านด้วยเนาะ แล้วก็กระดาษที่ไม่ควรจะใช้เลยก็คือกระดาษที่มีข้อความอยู่แล้ว มีข้อความเขียนไว้อยู่แล้ว หรือกระดาษที่มีตัวหนังสืออยู่แล้ว แล้วเราไปเขียนทับแบบนี้ใช่การเขียนจดหมายไหมคะ ไม่ใช่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อ่านด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกระดาษสมุด กระดาษรายงาน กระดาษที่มีสีสันที่ไม่ฉูดฉาดเกินไปนักนะคะ หรือว่ากระดาษที่มีรอยฉีกบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เป็นไรยังพออนุโลมนะคะ อาจจะรีบหรือว่า อาจจะไม่ทันได้ได้ใช้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังถือว่าพอให้อภัยได้ แต่กระดาษที่ไม่นิยมเลย นั่นก็คือกระดาษที่มีข้อความอื่นอยู่แล้ว มีข้อความที่เขียนไว้อยู่แล้ว อันนี้นักเรียนต้องหลีกเลี่ยงในการนำมาใช้เขียนจดหมายนะคะ เอาละค่ะ มาดูวิธีการเขียนจดหมายนี่ครูปิ่นแค่ทบทวนให้นะคะ หนึ่งแหละ เราได้กระดาษมาเนี่ย เราได้กระดาษมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ เราต้องไว้มุมบนด้านขวาเนาะ ได้กระดาษมาพับกึ่งกลางก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเอาไม้บรรทัดวัดด้านขวาเว้นหนึ่งเซน ตี ตีเส้นอ่อนๆก็ได้ หรือว่าพับ พับน้อยๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ พับพอให้เห็นรอยนะคะ ด้านซ้ายหนึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยก็คือเว้น ส่วนกึ่งกลางเราก็อย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ คำว่าวันที่อันนี้คุณครูปิ่นเน้นนะคะ เราไม่ต้องเขียนคำว่าวันที่นะ เราเขียนตัวเลขไปเลย เช่นวันนี้วันที่ วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะคะ สิบสาม เนี่ย เราก็เขียน สิบสาม ไปเลย ใช่ไหมคะ แล้วก็ธันวาคมก็เขียนเป็นตัวเต็ม พศก็ สองห้าหกสี่ ไม่ต้องเขียนพจุดสจุด นี่คือหลักการเขียนวันที่นะคะ โดยไม่ต้องมีคำนี้เนาะ คำขึ้นต้นนะคะ ก็คือใช้ถูก ต้องใช้ว่าอะไร ข้อความเราจะเขียนกี่ย่อหน้าก็ได้ อันนี้ตามสะดวก คำลงท้ายอย่าลืมต้องมีว่าให้ตรงกับวันที่นะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้เขียน บางคนเขียนมาส่งครู เขียนแค่สมมุติปิ่น อย่างเงี้ย ได้ไหม ก็ ก็ถ้าเราสนิทมากมันก็ยังพออนุโลมได้ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณครูอยากให้เขียนเป็นชื่อจริงนะคะ เช่นเพื่อนขวัญวรรณา อะไรเงี้ย ด้วยความเคารพอย่างสูงเพื่อนขวัญวรรณา แบบนี้เป็นต้นนะคะ เอามาดูตัวอย่างที่เขาเขียน อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ได้กระดาษมาก็พับกึ่งกลางก่อน พอให้เห็นรอยนิดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับด้านขวาเข้ามาหนึ่งเซน ด้านซ้ายเข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วตรงนี้ตรงกลางเราก็เขียนวันที่ อย่าลืมมุมบนด้านขวาเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ วันที่นะคะ จะเป็นเลขไทยหรือเลขอาราบิกก็ได้ ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ให้มันตรงกลาง แล้วก็วันที่ก็คือตัวเลขเดือน แล้วก็พศไปเลย คำขึ้นต้นก็คือใช้กราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพ หรือกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ จำเป็นนะ แล้วเราก็มาดืดๆๆๆเลยนะคะ จะมีกี่ย่อหน้าก็ได้ อันนี้เขาสามย่อหน้าใช่ไหมคะ แล้วแต่เรามีอะไรพูดเยอะก็เขียนเยอะ มีอะไรเล่าเยอะก็เล่าก็เขียนเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าพูดน้อยๆก็อาจจะไม่กี่บรรทัดเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คำลงท้ายเราใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ให้ตรงกับวันที่นะคะ อ่า แล้วก็ลงชื่อ อืม ลงชื่อผู้เขียนจดหมาย แบบนี้นี่คือลักษณะการเขียนจดหมายที่ดีนะคะ แล้วก็ควรจะเป็นถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ให้เกียรติผู้อ่านโดยเฉพาะก็คือเป็นผู้อาวุโสกว่าเราอายุมากกว่าเรานั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ให้เด็กๆจำนะคะ มีอยู่ในข้อสอบแน่นอน ใบ้ให้แล้วนะ บุคคลคือปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาพ่อแม่ของเราเนี่ย ใช้คำขึ้นต้นว่ากราบเท้าคุณจุดๆที่เคารพ เช่นกราบเท้าคุณแม่ กราบเท้าคุณป้า กราบเท้าคุณย่าที่เคารพ ลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ จำสองอันนี้ไว้ให้ขึ้นใจ กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพด้วยความเคารพอย่างสูง ไม่ต้องมีคำว่ายิ่งนะ ด้วย ด้วยความเคารพรักอย่างสูงก็ไม่ต้องมีนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงเฉยๆนะจ๊ะ อ่า นี่คือตัวอย่างซองจดหมายนะคะ ซองจดหมายเนี่ยมีขาย อ่า ที่ไปรษณีย์เนาะ หรือตามร้านสะดวกซื้อเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ ด้านซ้ายเราเขียนชื่อที่อยู่ผู้ฝากก็คือทางเราใช่ไหมคะ ด้านขวาคือเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับ อย่าลืมว่าตรงรหัสไปรษณีย์ต้องเป็นเลขฮินดูอาราบิก เลขฮินดูอาราบิก นอกนั้นบ้านเลขที่ซอยคุณจะใช้เลขไทยก็ไม่ผิด แต่ว่ารหัสไปรษณีย์ขอให้ใช้เลขฮินดูอาราบิก เพราะว่าอะไรคะ เจ้าหน้าที่นี่เขาคัดแยกจดหมายเขาจะได้อ่านง่ายๆ ถ้าเราเขียนเลขไทยบางทีเขาก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ มันเป็นเลขสาม มันเป็นเลขเจ็ด มันเป็นเลขแปด เป็นเลขเก้า บางทีเขียนคล้ายๆกันนะคะ ก็ขอให้เป็นเลขอาราบิก แล้วก็อย่าลืมติดดวงตาไปรษณียากรให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปส่ง โอเคนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้เด็กๆจำว่าการเขียนจดหมายที่ดีเป็นอย่างไร คำขึ้นต้นคำลงท้าย อ่า ของการเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ คือคำว่าอะไรนะคะ ควรใช้ถ้อยความอย่างไร กระดาษที่ใช้เขียนจดหมายควรเป็นอย่างไร ประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็จะทำข้อสอบในส่วนนี้ได้ โอเคเนาะ ทีนี้มาเรื่องที่สองค่ะ อักษรย่อ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณสื่อดีๆนะคะ จากเพจจับกระดาษมาสร้างสื่อบายครูอิงด้วยนะคะ ที่อนุเคราะห์สื่อน่ารักน่ารักให้ครูปิ่นได้มาสอนเด็กๆในครั้งนี้นะคะ เรามาดูความหมายของอักษรย่อค่ะ อักษรย่อก็คืออักษรที่ใช้เขียนคำให้สั้นลงนะคะ เพื่อความสะดวกในการเขียนนั่นเอง เราจะใช้เครื่องหมายอะไรลูก มหัพภาคหรือเครื่องหมายจุดนะคะ ในการเขียนอักษรย่อ มาดูค่ะ ตัวอย่างอักษรย่อนะคะ ครูปิ่นจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ เพราะว่าได้อธิบายไปแล้วในคลิปครั้งที่แล้วนะคะ เช่น กจุด มจุด หมายถึง อ่า กฎหมายนะคะ กจุด มจุด กฎหมาย หรือพงด พจุด งจุด ดจุด แปลว่าภาษีเงินได้ค่ะ พศก็คือ พจุด สจุด อ่านว่าพุทธศักราชนะคะ พรบก็คือ พจุด รจุด บจุด แปลว่าพระราชบัญญัตินะคะ รรจุด แปลว่าโรงเรียนหรือโรงแรมนะคะ ได้สองอย่างเลยนะคะ โรงเรียนหรือโรงแรมก็ได้ สพฐ อันนี้จำไว้ให้ดีนะคะ เด็กๆจะไม่ค่อยรู้ทั้งๆที่เราสังกัดนี้นะ โรงเรียนเราเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ อันนี้จำไว้เลยค่ะ สพฐ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ครม.นี้ได้ยินบ่อย ครม.จุดหมายถึงคณะรัฐมนตรีนะคะ จบแล้วค่ะ อักษรย่อ เป็นไงคะ ยากไหมคะ เด็กๆก็จำดูๆนะคะ จดจำ นักเรียนพอจะคาดเดาได้อยู่หรอกนะคะ เพราะอักษรย่อปกติก็คือใช้คำตัวหน้านะคะ ของคำเต็ม เช่น คอ คณะรัฐมนตรี เห็นไหมคะ คณะเขาก็เอาเป็นคอควาย รัฐมน รัฐะก็เอาเป็นรอเรือใช่ไหมคะ มนตรีก็เอาเป็นมอม้าเนาะ ดีไม่เป็นครมตอย่างนี้นะคะ ก็ย่อเกินไป แทบไม่ ไม่ต้องย่อแล้ว คืออักษรย่อไม่ควรจะเกินสามตัว สังเกตไหม จะสองตัวบ้าง หนึ่งตัวบ้าง สามตัวบ้าง นี่คือเยอะสุดแล้วนะคะ แต่ถ้าสี่ตัวนี้ไม่น่าใช่อักษรย่อแล้วนะคะ เขาก็จะให้อยู่ภายในสามตัวนี้แหละ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมีจุดด้วยนะคะ มหัพภาคนั่นเองอ่ะ จบแล้วค่ะ เรื่องที่สอง เรามาต่อเรื่องที่สามค่ะ ทบทวนภาษาพูด ภาษาเขียนนะคะ จับกระดาษมาสร้างสื่อใบครูอิงก็ขอขอบคุณนะคะ เรามาดูลักษณะของภาษาพูดก่อน ภาษาพูดเนี่ยต้องเป็นภาษาที่เป็นกันเอง สุภาพ ยังไงก็ถึงจะกันเองขนาดไหนก็ต้องสุภาพนะคะ ไม่เคร่งครัดในการใช้ถ้อยคำ ไม่เคร่งครัดในหลักภาษานะคะโอกาสที่จะพูดก็คือพูดได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยนะคะ เช่นการสัมภาษณ์ การสนทนา การอภิปราย การโต้วาที การซื้อขาย เราจะนิยมใช้ภาษาพูดเพราะว่าเข้าใจได้ง่ายนะคะ ส่วนภาษาเขียนก็คือภาษาที่ใช้ถ้อยคำสุภาพเหมือนกัน เขียนให้เป็นประโยคโดยมีแบบแผน มีหลักเกณฑ์ มีหลักภาษาที่แน่นอนชัดเจนนะคะ แล้วก็ใช้ในพิธีการที่เป็นทางการด้วย จะไม่ใช้พูดเล่นๆนะ อาจจะเป็นการบันทึก การรายงานการประชุม สารคดี จดหมาย การย่อความ การเขียนเรียงความ หรือการกล่าวรายงานแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ภาษาเขียนเนาะ ตัวอย่างนะคะ ให้เรียนจำไว้ดีนะ มีในข้อสอบนะคะ คุณครูบอกใบ้แล้วนะ วันนี้แม่จะพาฉันไปหาหมอ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ วันนี้คุณแม่พาฉันไปพบแพทย์ค่ะ หมอกับแพทย์หรือแม่เปลี่ยนเป็นคุณแม่ก็จะดูสุภาพยิ่งขึ้นนะคะ หรือเวลากินข้าวต้องเคี้ยวให้ละเอียดเปลี่ยนเป็นเมื่อรับประทานอาหารควรเคี้ยวให้ละเอียดสุภาพขึ้นเยอะเลยนะคะ กินก็เปลี่ยนเป็นรับประทาน ข้าวก็เปลี่ยนเป็นอาหารนะคะ ต้องก็ควรเปลี่ยนเป็นควรเนาะ เพราะต้องนี้มันเป็นแบบบังคับเกินไปใช่ไหมคะ เป็นเหมือนคำสั่งเกินไปก็ใช้คำว่าควรน่าจะดีกว่า แม่ฉันกำลังท้องเปลี่ยนเป็นคุณแม่ของฉันตั้งครรภ์ค่ะ น้องอึในห้องส้วมเปลี่ยนเป็นน้องอุจจาระในห้องสุขานะคะ ผมตื่นนอนเวลาแปดโมงเช้าเปลี่ยนเป็นผมตื่นนอนเวลาแปดนาฬิกานะคะ แปดโมงเช้า แปดนาฬิกา ครอบครัวของเขาไปเที่ยวกรุงเทพ เปลี่ยนเป็นครอบครัวของเขาไปเที่ยวกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมีปริยาน้อยคือเอาเต็มเนาะ กรุงเทพมหานครเขาก็เปลี่ยนเป็นเขา เธอไปซื้อของที่ห้าง เปลี่ยนเป็นเธอไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านี่คือตัวเต็ม ค่าห้างคำเดียวเนี่ยจะเป็นภาษาพูดนะคะ มาจากภาษาจีนเนาะคำว่าห้าง คุณน้ามีลูกหลายคน เปลี่ยนเป็นคุณน้ามีบุตรหลายคนนะคะ วันนี้มีคนมาดูการแสดงเยอะแยะ เปลี่ยนเป็นวันนี้มีผู้มาชม เห็นไหมคะ ดูก็เปลี่ยนเป็นชม การแสดงจำนวนมากนะคะ เด็กไม่ควรดูทีวีจนดึก เปลี่ยนเป็นเด็กไม่ควรดูโทรทัศน์จนดึกนั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะ เรื่องนี้นักเรียนก็จดจำภาษาพูดภาษาเขียนที่คุณครูปิ่นให้จดไปด้วยนะคะ ถ้าถ้าจำได้เนาะ แล้วก็มีอยู่มีอยู่ในหนังสือบ้างปรับไป แต่ว่าที่มีอยู่ในสไลด์นั่นก็คือเอามาใช้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีอยู่ในข้อสอบค่ะ เรื่องเกือบเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานครูปิ่นจะไม่เน้นมาก นักเรียนก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะ ส่วนภาษาถิ่นนักเรียนก็จดจำ ถ้าจดจำได้เยอะนักเรียนก็ได้เปรียบนะคะ เช่นคำว่าโกรธ เราจะพูดเป็นภาษาเหนือก็คือเช่น เกียด ใช่ไหมคะ เกียด ภาษาอีสานก็เป็นศูนย์แห่งโกรธมากๆเลย บิบ ภาษาใต้ รับประทาน ภาษาเหนือก็กิน กิน กิน ดูก็เป็นอะไรคะ พอ เบิง แล เนาะ บางอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เที่ยว ภาษาเหนือก็เป็นแอว อีสานก็เป็นเที่ยว เที่ยว เที่ยว ทอเอียววอเที่ยว ไม่เอกเที่ยว อืม สวัสดีก็เป็นสวัสดีเจ้า สวัสดี หวัดดี กลับบ้านก็เป็นปิ๊กบ้าน ปิ๊กบ้านแปลว่ากลับบ้านภาษาเหนือนะคะ เมือบ้านก็เป็นภาษาอีสาน ภาษาใต้ก็เป็นลบบ้านเนาะ อ่ะ มาดูฝรั่งค่ะ ฝรั่ง ภาษาอีสานเราใช้อะไรลูก บักสีดาใช่ไหมคะ ภาษาเหนือก็เป็นบักแก๋ว ภาษาอีสาน เอ่อ ภาษาใต้ก็เป็นชมพู่ เราเรียกฝรั่งว่าชมพู่นะคะ หรือมะละกอค่ะ บักฮุง อีสาน บักกล้วยเต็ด ภาษาเหนือ ลอกอภาษาใต้ หรือขี้ตั๋ว ขี้จุ ขี้ฮก ขี้ตั๋วเป็นภาษาอะไรคะ อ่า ภาษาอีสาน ขี้ตั๋ว อย่ามาขี้ตั๋วต่อ อย่ามาขี้ตั๋วเถาะ อย่างเงี้ยค่ะ ขี้จุเบเบ อ่า ภาษา เหนือนะคะ ขี้ฮกตาลาลาภาษาใต้แปลว่า lie โกหกนั่นเองนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะ ทบทวนเรื่องการพูดรายงานจากการศึกษาค้นคว้านะคะ เรื่องนี้ไม่ยากนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือการนำเสนอ ไอ เอส ของนักเรียนได้เนาะ หลักการพูดก็คือต้องพูดให้ชัดเจนนะคะ เสียงดังพอประมาณ น้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟังและมีบุคลิกภาพที่ดี นี่คือหลักการพูดนะคะ พูดให้ชัดเจน เสียงดังพอประมาณ นุ่มนวลชวนฟังบุคลิกภาพที่ดี นี่คือหลักการพูดรายงานหน้าชั้นเรียนนะคะ อ่ะ การพูดนำเสนอรายงานคุณครูปิ่นตัดมาที่ตรงนี้หนึ่งก็คือผู้พูดต้องแนะนำชื่อในกลุ่มด้วย แนะนำรายงานนะคะ ต้องบอกชื่อเรื่องแหละ แล้วก็ต้องบอกวัตถุประสงค์ของเรื่องว่าเราทำเรื่องนี้เพื่ออะไร ค้นคว้าอย่างไร สาระที่ได้คืออะไร และประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเสียงให้มีจังหวะท่าทางที่เหมาะสม อย่าลืมตาต้องมองผู้ฟังด้วยนะคะ ไม่ใช่มองมก มองนกมองมามองไม้ มองเพดาน มองพื้นแบบเนี้ย ต้องสบตาผู้ฟังให้ทั่วถึง ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเอกสารให้ผู้ฟังได้ ได้ดูตามเวลาเรารายงานนะคะ สร้างบรรยากาศที่ดีด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ยิ้มมากไป ไม่ยิ้มน้อยไป ไม่หัวเราะจนเกินงามนะคะ ก็คือให้พูดอย่างสุภาพเหมาะสมนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามบ้างเวลาเราพูดจบนะคะ และเราสรุปเรื่องอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะจบการนำเสนอรายงาน แล้วก็อย่าลืมกล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ผู้ฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือการรายงานที่ประสบความสำเร็จ อย่างที่คุณครูเคยบอกว่าหนึ่งแหละ เราต้องมีความมั่นใจนะคะ บุคลิกหน้าตา ทรงผม การแต่งกายนะคะ หรืออากัปกิริยาที่เป็นอวัจนภาษานะคะ ต้องสบตาผู้ฟังแล้วก็ใช้ท่าทางให้เหมาะสม นี่คือแสดงถึงความมั่นใจของการเป็นนักพูดรายงานที่ดีนะคะ ถ้าเราหลบตาผู้ฟังแบบนี้ไม่ได้ ยืนอ่านก็ไม่ได้นะคะ ให้ยืนอ่านได้เนาะ ดูได้ชำเลืองชำเลืองนิดๆ อ่านหัวข้อ แล้วเราก็อธิบายแบบนี้ นี่คือการ การพูดที่ดีนะคะ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยก็คือบางคนพูดมากเกินไป ไม่ตรวจสอบห้องและอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเสนอแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ พูดเร็วเกินไปก็ไม่ดีค่ะ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ พูดพูดพูดไปเลยนะคะ ภาษากายและภาษาพูดไม่สอดคล้องกัน พูดอย่างมือไปอย่าง หรือมือไปอย่างพูดอีกอย่างนะคะ หรือการใช้ภาษากายที่มากเกินไปก็ไม่งามนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ใช่นักพูดที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไร มีปัญหาอะไร ผู้พูดต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ เช่นออกมารายงานให้เพื่อนฟังหน้าห้อง แล้ววันนั้น เอ่อ เกิดข้อผิดพลาด เช่นโปรเจคเตอร์เปิดไม่ได้ นักเรียนจะทำอย่างไร จะแก้สถานการณ์อย่างไรนะคะ ก็ต้องคิดสำรองเผื่อการแก้ปัญหาไว้ด้วยนะคะ นี่คือหลักการพูดที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุณครูปิ่นก็สรุปจบให้หมดทุกบทแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนกลุ่ม C ทุกคนโชคดีในการสอบวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งก็ขอให้ได้คะแนนเต็มนะคะ กันทุกคนสอบผ่านกันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีในการสอบค่ะ สวัสดีค่ะ